ครับก็วันนี้มีอุบัติเหตุนะครับ วันนี้วันที่สอง เมษเมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ ที่เกาะยอนะครับ มีอุบัติเหตุ ยูเทิร์นนะครับ หน้าเซเว่น ที่ของฝากนะครับ ซื้อของฝากจากเกาะยอ นะครับ รถกระบะสี เอาเป็นนิสสันนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ชนกับรถเอ่อ กำลังลากอยู่นะฮะ อ่า โตโยต้า นะครับ โตโยต้านี่ น่าชนตูดนะครับ นิสสันชนข้างหน้า กระโปรงยุบ ก็ระวังระวังหน่อยนะครับพี่น้อง อ่ะเรามาดูด้านข้างกัน รถนี้ก็ยนต์อ่าด้านข้างของ ฟอร์จูเนอร์นะครับ ก็ระวังระวังหน่อยครับพี่น้อง นะครับ ไม่ใช่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ก็คือด้านข้างเลย นะครับท้องถนนก็อย่าลืมกด subscribe เอ่อ subscribe ด้วยนะครับ ที่ YouTube หรือว่ากดติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ